สวัสดีครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับแม่ทูลครับ งวดเมื่อกี้ครับ เราบอกว่าเราถูกเลข เก้าสิบ และก็ หกสิบ เป็นเลขบนแล้วก็เลขล่าง งวดนี้ล่าสุดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ด แม่พุทธเพิ่นมั่นใจบ่ คือไม่รู้หรอกว่ามั่นใจไม่มั่นใจแต่ในความฝันนี่คือ ศพน่ะฮ้องบอกเลข ทุกคนในงานน่ะแตกตื่นกันทั้งหมดเลยนะช่วงเวลาประมาณสักทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มเขากำลังจะเฮ็ดพิธีสวดอภิธรรม ในความฝันนี่คือในความฝัน แม่พุทธเราฝันไม่กี่วันที่ผ่านมา เพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะ ได้ไปอยู่ในงานศพ แต่ ไม่รู้หรอกครับว่างานศพนี้คือเป็นงานศพใคร และการในบ้านก็คือไม่รู้ว่าเป็นบ้านของใครด้วยซ้ำแต่ว่าเห็นคนน่ะเยอะแยะมากมาย แต่ว่าแปลกตรงที่ว่าแต่ละคนเนาะบางคนก็ใส่ชุดดำชุดขาวชุดนู่นชุดนี่หลากสีสินะ มันก็เหมือนกับเป็นงานศพแต่จริงๆแล้วคือมันเป็นงานศพแต่ว่าแปลกตรงที่ว่าแต่ละคนน่ะใส่เสื้อผ้าไม่ใช่ใส่เสื้อผ้าสีดำเนี่ยนะก็แล้วแต่ว่าใครใส่ชุดใดก็แล้วแต่สินะ คนก็เยอะประมาณนึงนี่แหละคนเยอะประมาณนึงแล้วก็มีโลงศพตั้ง ช่วงเวลาในความฝันนี่คือแม่พุทธบอกเลยว่าจำได้แม่นมาก คือเขากำลังจะทำพิธีสวดอภิธรรมศพตอนกลางคืนคือช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่ม คนนี่ก็คือเยอะมาก ต่างคนก็ต่างจุดธูปจุดเทียนจุดอาธูปก็คือบอกกล่าวดวงวิญญาณนะ แล้วก็สักพักหนึ่งครับ พระ เพิ่นก็เดินมาเพื่อที่จะสวดอภิธรรมสี่รูป ยังไม่ถึงสวดด้วยซ้ำยังบ่ทันฮอดจับไมค์ยังบ่ทันฮอดให้ไอ้ด้ายสายสิญจน์โยงซ้ำจู่ๆน่ะได้ยินเสียง เคาะโลงอย่างดังเลยนะ เคาะโลงแบบอย่างดังเหมือนกับคนเอาเหล็กยังมาเคาะ ตบตบตบเลยล่ะ ทุกคนก็ไม่คิดอะไรมากมาย นึกแต่ว่าประมาณประมาณว่าคนเขาเอาเหล็กเหล็กมาทุบอย่างอื่นสินะแต่ไม่คิดว่าเสียงมันดังมาจากโลงศพ ตอนแรก พระกำลังเริ่มจะเริ่มสวด แล้วเนี่ยนะได้เสียงได้ยินเสียงตะโกนน่ะ แต่ฟังไม่ออกว่าเป็นตะโกนเป็นภาษาหรือว่าเป็นอีหยังสักอย่าง ได้ยินว่าตะโกนออกมาแต่ไม่รู้ที่ไปที่มาของเสียงว่าเสียงมาจากไส ได้ยินเหมือนกับเสียงตะโกนนี่แหละ พระกำลังจะขึ้นต้นสวด ได้ยินเสียง บักดังหนึ่งเป็นตัวเลข เป็นตัวเลข คือเลขที่ว่าตะโกนดังออกมาคือเลขห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่งคืออย่างดังเลยนะดังมากๆเลยดังออกมาไอ้ เมโลศพ ขนคิงลุกเลย ทุกคนครับ รอบแรกไม่ได้ใส่ใจว่าเป็นเสียงมาจากโลงศพรอบที่สองได้ยินเสียงตะโกนไม่ใส่ใจเพราะว่าไม่ได้คิดว่ามันมาจากโลงศพรอบที่สามครับได้ยินเสียงตัวเลขที่ว่าตะโกนออกมาห้าเจ็ดหนึ่ง ได้ยินชัดมากแล้วก็เสียงคือมันมาจากข้างในโลงศพ ศพตะโกนบอกเลขคือห้าเจ็ดหนึ่ง หลังจากนั้นครับ พระ ไม่สวดนะ บ่สวด พระสี่รูปครับ กลับ ยางเดินๆกลับวัดเลย ทุกคนภายในงานครับแตกตื่นแตกตื่นนะแตกตื่นแบบยางไปวนมาเลยอยู่ในอ่าอยู่ในงาน ทำอะไรไม่ถูกนะ เสียงมันกัดสั่นในโลงศพกึ่ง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 อยู่สินะเหมือนกับคนแบบว่าเอาอย่างแบบ สักอย่างครับไปเขย่าสินะ ได้ยินเสียงชัดเจนแล้วก็คนเยอะมากในงานได้ยินกันทั่วหน้าเลยคือห้าเจ็ดหนึ่ง หางเดียวเม็ดเดียวแต่ในความฝันครับไม่รู้หรอกครับว่าใครตายไม่รู้หรอกครับว่าบ้านหลังนั้นคือเป็นบ้านใคร แต่แม่ทูลเพิ่นกับเป็นหนึ่ง ที่ว่าร่วมงานจะสวดอภิธรรมแต่ก็ไม่สวดเพราะว่าพระเพิ่นกันนี้กลับวัดก่อนสงสัยจะย่าน เราก็บอกว่าเราฝันมานี่แหละฝันบ่ยากดอกฝันสั้นๆ ครับคือตัวเลขห้าเจ็ดหนึ่ง แต่ว่าซื้อเลขเนาะบางกลางครั้งครับการซื้อเลขอ่ะเท่ากับไปซื้อหาเจ็ดหนึ่งตัวเดียวก็ได้ตามที่ว่าเราชอบ ส่วนคนฝันเพิ่นก็บอกว่า หาเจ็ดหนึ่ง ตัวเม็ดเดียวเป่งๆแต่ถ้าซื้อขึ้นซื้อลงก็แล้วแต่คนชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ห้าเจ็ดศูนย์ซื้อลงห้าเจ็ดสองก็ซื้อซื้อซื้อขึ้นอันนี้คือคำพูดของแม่ทูลครับ ลองพิจารณาเบิ่งครับหนึ่งมิถุนายนหกเจ็ด ความฝันก็เป็นเพียงแค่ความรู้สึกการจินตนาการของคนคนหนึ่งครับเลขออกหรือไม่ออกก็ไม่สามารถเดาได้แต่คนฝันเพิ่นซื้อบ่ซื้อครับ แต่จะถูกหรือไม่ถูก ก็ขึ้นอยู่กับโชคขึ้นอยู่กับดวงครับเนาะแต่ว่าหลายๆคนครับไม่ชอบ ก็ไม่เป็นไรครับผมแค่เอาแนวทางของตัวเลขมาเล่าให้ฟังเพราะงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับแม่ทูลแกก็เสียดายเนาะที่ว่าแกไม่ถูกเลขสามตัว เพราะว่าแกก็ซื้อทั้งเก้าศูนย์ทั้งหกศูนย์ครับแกไม่ได้ซื้อไอ้หกเก้าศูนย์ใช่นะก็เสียดายอยู่ ถูกแค่เก้าศูนย์กับหกศูนย์แค่นั้นเองแต่งวดนี้ ห้าเจ็ดหนึ่งอ่ะ เบิ่งเป่งๆนั่นแหละ ก็ไม่แน่นะเพราะว่างวดเมื่อกี้ออกหกศูนย์แล้วงวดนี้อาจจะออกเจ็ดศูนย์หรือห้าศูนย์ก็ได้นะ นะครับ ฝันเกี่ยวกับโลงศพ ฝันเกี่ยวกับคนตาย มันต้องมีศูนย์แน่ๆ ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดสอง ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าหากว่าตีเลขปริศนา แม่ทูลเพิ่นกับบ่ฮู้ว่าสิตีเลขตัวใดล่ะเพราะว่า ก็ไม่รู้จัก คนนั้นกับบ่ฮู้จักบ้านเลขที่ก็ไม่รู้จักอะไรเลย แค่ตัวเองร่วมพิธีอยู่ในงานศพแค่นั้นเอง ผมเลยถามว่าแล้วในความฝันนี่คือ รู้จักใครไหมอยู่ในงาน แม่ทูลก็บอกว่าบ่ฮู้จักจำได้แค่ว่า คนนั้นก็ใส่เสื้อสีแดงแน่ใส่เสื้อสีชมพูแน่เสื้อสีฟ้าแน่สีขาวแน่สีดำแน่ทุกคนปะปนกันไปสินะไม่มีใครใส่ชุดดำทุกคนนะ มันก็แปลกตัวนี้แหละงานศพอีกอย่างน้อคือ คือใส่ชุดแปลกๆสินะคือใครใส่ชุดหลากหลายแท้ แถม พระจะสวดอภิธรรมถือไม้แล้วกำลังจะ ขึ้นต้นแล้วจะกำลังจะขึ้นต้นนะโมแล้ว วางไม้ไหลแล่นเลยในความฝันมันมา ก็ไม่รู้ครับว่าตัวเลขจะมาจริงไหมแต่ความฝันก็เป็นเพียงแค่ความฝันเนาะ ส่วนความฝันครับเราก็ซื้ออยู่แล้วครับซื้ออยู่แล้วแต่ว่าจะซื้อน้อยซื้อเยอะก็ขึ้นอยู่กับโชคเราครับขึ้นอยู่กับดวงขึ้นอยู่กับดุลพินิจผมก็เพียงแค่ว่าเอาแนวทางตัวเลขมาให้ทุกคนได้พิจารณาครับไว้เป็นแนวทาง ผมก็พยายามจะหาตัวเลขของแต่ละคนที่ว่าที่ว่าฝันแม่นนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเลขบ่หลายหางครับเป็นเลขแค่หางเดียวด้วยซ้ำห้าเจ็ดหนึ่ง มันงามบ่มันก็บ่งามนะครับเพราะว่าเลขตัวนี้ก็คือ ไม่รู้ว่าจะออกไหมเพราะว่าส่วนหลายครับมีแต่คนฝันเห็นเห็นเลขเลขตัวอื่นส่วนใหญ่แต่อันนี้มาแปลกครับฝันเห็นผีตะโกนบอกเลขห้าเจ็ดหนึ่ง แต่ถ้าเกี่ยวกับศูนย์เนี่ยผมก็ว่า ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดแล้วเพราะว่างวดเนี่ย หลายๆคนก็ฝันเห็นเลขศูนย์ซะส่วนใหญ่เหมือนกันแต่ว่าเราก็มาฝันเห็นแปลกๆครับห้าเจ็ดหนึ่งบ่ซั่น ผมว่ามีคนมากบ่ บ่มีครับ บ่มีดอก แต่ถ้าออกผมก็ไม่รู้นะว่ามันจ่อจริงไหมแต่ว่าผมบอกกันว่า คือในความฝันเนี่ยคือแม่ทูลน่ะไม่รู้นะครับว่าใครตาย ไม่รู้ว่าสถานที่จัดงานศพนี่คือเป็นบ้านใครไม่รู้ครับ ก็เลยตัดบ้านเลขที่ทิ้งตัดอายุทิ้งนะครับเนาะ ถ้าหากว่าเพิ่นจำได้ผมก็จะถามเพิ่นน่ะเพิ่นก็คงจะบอกครับว่าคนตายนี้อายุเท่านั้นนะสินะบ้านเลขที่เท่านั้นเท่านี้ครับแต่นี่คือเป็นความฝันโดยที่ว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นบ้านใคร จู่ๆกับ ศพตะโกนบอกเลข บ่ไหนครับอาจจะมาก็ได้เพราะว่า คนบอกรถ ผีบอกผีบอกรถคนบอกขึ้นเห็นบ่ห้าเจ็ดหนึ่งกับเป็นห้าเจ็ดศูนย์อาจจะเป็นไปได้ครับเหมือนที่ว่าเหมือนที่ว่านี่ก็เลย ขอให้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำตัวเลขครับไปซื้อสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไว้ครับเผื่ออาจจะช่วยได้ขอบคุณแม่ทูลขอบคุณทุกคนครับผม